สวัสดีครับ ผมนายชัยสิทธิ์จากบริษัท codemobiles นะครับ ในคลิปนี้นะครับ ผมก็จะมาเขาเรียกว่าสรุปนะครับการทำงานนะครับ แล้วก็คอนเซปต์นะครับที่เรียกว่า majority concept นะครับ หรือ majority concern นะครับของเจ้าตัว MongoDB นะครับ หลักๆเนี่ยก็จะอธิบายถึงว่าหลักการในการที่มันจะ เขาเรียกว่าเลือกเจ้าตัว primary หรือตัว database instance หลักนะครับ ขึ้นมาเป็น database ที่สามารถทั้ง read และ write ได้ เวลาที่เราทำการกำหนดให้ตัว Mongo Database เราเนี่ย run แบบ cluster ซึ่งใน Mongo เนี่ยเวลาเรา run แบบ cluster เนี่ยเราจะเรียกว่า replica set replica ก็คืออารมณ์เหมือนกับcopy กันนะครับทำการโคลนขึ้นมาเหมือนกับกระจายหลายตัวนะครับ set ก็คือเป็นชุดเซตหรือจะมองเป็น cluster ก็ได้ คราวนี้ปัญหาอย่างหนึ่งสำหรับคนที่เพิ่งหัดทำ MongoDB นะครับ ซึ่งในเมื่อก่อนเนี่ยผมก็ ไม่ค่อยคล่องนะครับ ก็ผมค่อยๆเรียนรู้จาก เขาเรียกว่าการทำ Product ของผม แล้วก็มันมีบางจุดที่ ทำให้ผมรู้สึกว่าเออควรจะต้องมาแชร์ละนะครับ จุดนั้นเนี่ยก็คือจะเป็น part เกี่ยวกับเรื่องของตัวนี้ครับ definition of majority นะครับ หรือเขาเรียกว่านิยามของเสียงข้างมาก คืออย่างแรกต้องเข้าใจจอดก่อนนะครับว่า สิ่งที่ผมจะพูดเนี่ยคือ Database เนี่ยไม่ว่าจะเป็นค่ายไหนเนี่ยมันสามารถก็จะรองรับการทำงาน cluster ซึ่งอย่างที่บอกก็คือใน Mongo เนี่ย cluster เราจะเรียกว่า replica set นะครับ ซึ่งเราสามารถรันเจ้าตัว database server ของ Mongo เนี่ยขึ้นมา 7 ตัว 3 ตัว 10 ตัว หรือเป็นพันตัวก็ได้นะครับนะแต่ว่า ในกรณีนี้นะครับ เวลาที่มันสามารถเวลาที่มันรันขึ้นมาเนี่ยมันจะมีแค่ตัวเดียวเท่านั้นนะครับในเซตหรือใน cluster นั้นที่สามารถเป็นทั้งตัวอ่านแล้วก็ตัวเขียนได้นะครับ ซึ่งใน Mongo เนี่ยเราจะเรียกว่า primary นะครับก็คือเป็นตัวหลักนั่นเองนะครับ ส่วนตัวที่ไม่ใช่ตัวหลักเนี่ยมันก็จะมี state แตกต่างกันไป แต่ว่าส่วนมากก็จะเป็น state เรียกว่าเป็น secondary secondary ก็คือเป็นตัว database นะครับที่เป็นเหมือนกับ ตัวสำรองแล้วกันที่แบบรอว่าถ้า primary เนี่ยมัน fail เมื่อไหร่นะครับ มันก็จะทำการเขาเรียกว่ามีการเลือกตั้งนะครับ มีการแต่งตั้งตัว primary ใหม่ขึ้นมาจากเซตของ secondary ที่มันออนไลน์อยู่นะครับ คราวนี้เนี่ย ในการที่มันจะแต่งตั้งตัว primary นะครับขึ้นมาใหม่เนี่ยนะครับมาใช้กฎนะครับ หลากหลายด้วยกัน หนึ่งในนั้นก็คือกฎของ majority ซึ่ง มันจะเกี่ยวข้องกับเขาเรียกว่าคำพูดที่ว่า เวลาเราจะทำการเขาเรียกว่า set cluster ขึ้นมาเนี่ยใน Mongo เนี่ยเราไม่ควร set cluster Mongo เป็นเลขคู่นะครับให้เป็นเลขคี่ ในคลิปนี้เนี่ยจะเป็นคลิปที่เหมือนผม revise นะครับ ก่อนจากคลิปก่อนหน้านี้ ซึ่งผมคิดว่าคลิปก่อนหน้านี้ผมพูดเนี่ยมันอาจจะยัง ไม่ถูกต้อง100%หรือมันยังคลุมเครือมันไม่ผิดหรอก แต่ผมว่ามันไม่กระจ่างนะครับ ผมก็เลยอัดคลิปใหม่ขึ้นมา เอาละมาดูงี้ก่อน นะครับ อันนี้คือจำนวนเขาเรียกว่า number of voting member นะคราวนี้ไอ้คำว่า voting มันคืออะไร ให้มองงี้ก่อนว่า จำนวนตรงนี้ก็คือจำนวนของตัว node หรือตัว database Mongo database server ที่เรามีอยู่แล้วกัน นะครับ เราสามารถมี Mongo database ที่มีอยู่เนี่ยนะครับรันพร้อมๆกันได้เป็นร้อยๆตัวเลย ผมจะทำจะได้เป็นพันตัวเลยนะครับ แต่ว่ามันจะมีกฎข้อหนึ่งของ Mongo คือตัวที่จะสามารถนะครับมาเป็น primary ได้เนี่ย นะครับตัวที่สามารถจะเป็น primary ได้เนี่ยจะมีไม่เกิน 7 ตัวนะครับง่ายๆคุณมีพันตัว แต่ตัวที่จะสามารถเป็น primary ได้เนี่ยจะไม่เกิน 7 ตัวนะครับ แล้วก็ เขาเรียกว่า ตัวที่มีสิทธิ์ในการโหวต ก็อยู่ใน 7 ตัวนี้ด้วย คือการที่เราจะแต่งตั้ง primary ขึ้นมา หรือตัว database หลักที่จะใช้ในการสื่อสารกับ application server เนี่ยจะต้องเกิดจากการโหวตนะครับของ member 7 member นี้ ซึ่ง database เนี่ยสมมุติเรามีอยู่พันตัว ทุกตัวเนี่ยเราสามารถเซตเสียงโหวตให้มันได้นะครับ แต่ว่า เราจะเซตเสียงโหวตนะครับที่มากกว่า0นะครับก็คือพันตัวเนี่ยเราจะเซตเสียงโหวตให้มากกว่า 0 ได้เพียงไม่เกิน 7 ตัวนะครับ คราวนี้ สิ่งที่ผมก็จะบอกว่า ถ้าเรานึกภาพนะครับ เราไล่การสร้าง replica set เนี่ย replica set เนี่ยเราสามารถสร้างได้แต่ตั้งแต่ node เดียวขึ้นไปก็ได้นะครับ ก็คือเหมือนกับเรารันขึ้นมาเนี่ยยังไม่มีการ add ตัว database ตัวอื่นเข้ามาเลยนะครับ เราเหมือนกับสถาปนาตัวเราเนี่ยเป็น replica set เหมือนกับเฮ้ยเราจะเป็น cluster นะ แต่ตอนเนี้ยมีแค่ฉันคนเดียวก็ได้นะครับ ในกรณีเนี่ยเราก็จะมองว่าถ้าเกิดมีแค่ตัวเดียวใช่ไหมครับ แต่เราบอกว่าระบบเราเนี่ยรองรับกับ cluster นะ มันก็จะมองว่าคนโหวตเนี่ยก็มีแค่คนเดียว คำว่า majority คือเสียงข้างมาก ให้คุณนึกภาพว่าเหมือนกับสภานะครับ สภาบ้านเราเนี่ย ในสภาเนี่ยมี รัฐมนตรีแค่คนเดียว มีสวแค่คนเดียว นะครับหรือพูดง่ายๆมีคนโหวตแค่คนเดียวดังนั้นเสียงข้างมากคืออะไรครับ ก็คือแค่หนึ่งคน ซึ่งในกรณีเนี่ยมันจะมีผลอย่างนี้ครับ ในกรณีที่ระบบมันล่มเนี่ยมันก็จะมีกระบวนการที่เรียกว่าการ over failure นะครับ หรือ fail over นะครับ fail over เท่าที่เหมือนกับ พยายามที่จะหา primary ตัวใหม่ขึ้นมา รันแทน ในกรณีคุณนึกภาพว่าคนในสภาเนี่ยมันถูก เขาเรียกไง ถูกไล่ออกหรือป่วยตายเงี้ยนะครับ ถามว่าถ้ามันมีแค่คนเดียวเนี่ย มันจะมีคนมาแทนมันได้ไหมคำตอบก็คือไม่ได้ ดังนั้นเนี่ยมันจึงมองว่าถ้าเกิดคุณออนไลน์แค่ตัวเดียว majority หรือเสียงข้างมากคุณจะไม่คนเดียว ถ้าไอคนนี้มันตายไปหรือ database ตัวนี้ตายไปนะครับ ความสามารถที่จะทนต่อการเขาเรียกว่าการตายได้จึงเป็นศูนย์ก็คือพูดง่ายๆห้าม fail เลย ถ้า fail แล้วระบบล่มก็คือ number of เขาเรียก tolerable นะครับ tolerable failure ก็คือความสามารถในการทนทานต่อการที่ระบบจะล่มจึงไม่มีเลย เอาละคราวนี้นึกภาพต่อนะครับ ถ้า node เราเนี่ย เพิ่มจาก 1 เป็น 2 ก็คือมี run 2 ตัว ถ้าเราคิดกันแบบบ้านๆเนี่ย2ตัว ตัวหนึ่งตาย อีกตัวหนึ่งก็น่าจะ run แทนได้ใช่ไหมครับ แต่ไม่เพียงพอใน Mongo ครับ Mongo เนี่ยการที่มันจะ run แทนได้เนี่ยมันจะใช้คอนเซ็ปต์ที่ชื่อ majority คือมีเสียงข้างมาก ให้คุณนึกภาพคนในสภามี 2 คน คนหนึ่งตายไป จะเหลือแค่คนหนึ่งนะครับ ประเด็นคือ ให้มองว่าเรามี 2 แต่ตายไป 1 ดังนั้นคนที่เหลือแค่ 1 ถือว่าเป็นเสียงข้างมากไหมครับ ไม่ เพราะมัน 1 1 เท่ากันไง มันจะโหวตตัวเองไม่ได้ นะครับ ไม่ใช่โหวตตัวเองไม่ได้หรอก คือโหวตตัวเองโหวตได้ครับ แต่เพียงแค่ว่าเนื่องจากมันมีแค่คนเดียวอ่ะ มันเป็นเลขคู่อ่ะครับนึกภาพป่ะ มันไม่ใช่เสียงข้างมากอ่ะนะครับข้างมาก ในเคสนี้คือต้องมากกว่าตัวที่ตายไปนะครับ เอาล่ะ มาดูกัน ดังนั้น majority คือเสียงข้างมากของ 2 ก็คือ 2 ถูกไหมก็คือมันต้องเป็นเลขคู่อ่ะนะครับ มันก็คือ2นะครับ เพราะว่ามันคนเดียวไม่ได้ ถ้าคนเดียวมันก็คือเท่ากัน มันก็ไม่ใช่แค่เสียงข้างมากละตอนนี้เริ่มเห็นประเด็นแล้วนะ ดังนั้นหมายถึงว่ายังไงครับ หมายความว่าถ้ามันตายไปนะครับ ตัวหนึ่งมันก็ยังคง run ไม่ได้ เพราะหลักการก็คือว่านะครับ หลักการก็คือว่าการที่มันจะ run ได้ การที่มันจะตายได้นะครับจำนวนตายได้และระบบยังไปต่อได้ มันจะต้อง เขาเรียกว่ายังคงเหลือเสียงข้างมากอยู่ โอเคปะตายไปจำนวนเท่าไหร่ไม่รู้แต่ว่าตายไปแล้วเสียงข้างมากยังต้องหลงเหลืออยู่ หรือถ้าเกิดคิดเป็นสมการง่ายๆคือเอาจำนวน node ทั้งหมดที่สามารถโหวตได้ลบด้วยจำนวนเสียงข้างมากอันนี้ลบไปแล้วได้เท่ากับ0ก็คือห้ามตายแม้แต่ตัวเดียวตายปุ๊บระบบจะล่ม นะครับ ซึ่งคำว่าล่มเนี่ยมันก็ไม่ใช่ว่าล่มซะทีเดียว มันจะกลายเป็นว่าทุกตัวจะเป็น secondary นะครับ มันจะไม่มีตัว primary ซึ่งในกรณีหมายความว่าระบบเราจะได้เพียงแค่ query นะครับ แต่จะไม่สามารถ insert update หรือ delete ได้นะครับ เอาละคราวนี้มาดู cluster นะครับ หรือ replica set ที่มี node นะครับ3ตัวขึ้นไป ย้ำนะครับว่า node ทั้งหมดหรือ server ทั้งหมดอาจจะมีเป็นพันตัว แต่คุณจะเซต ให้มีแค่ 3 ตัวเท่านั้นที่สามารถโหวตได้ หรือพูดง่ายคือเขาเรียกโหวต ค่าโหวตของมันเนี่ยหรือ vote value เนี่ยมีค่าเป็น 1 ขึ้นไป ทุกคนเนี่ยสามารถเซตค่าโหวตตั้งแต่1ขึ้นไป ถ้าเกิดเซตค่าโหวตเป็น0เมื่อไหร่นะครับ จะหมายถึงว่า node ตัวนั้นไม่มีสิทธิ์โหวตนั่นเอง ถ้าเกิด 3 ตัวขึ้นไป มันจะเกิดเขาเรียกว่าเสียงข้างมากละเพราะว่าข้างมากของ3ก็คืออะไรก็คือ 2 มันเป็นเลขคี่ครับ คุณนึกภาพว่าในเคสนี้เนี่ยถ้าเรามีการทะเลาะกันเนี่ยถ้าเป็นเลขคู่เนี่ยมันจะไม่สามารถฟันธงกันได้ ถ้าเกิดเขาเรียกว่ามันมีความคิดพอๆกัน คนหนึ่งคิดอีกคนนึงก็คิดอีกอย่างหนึ่งพอๆมันฟันธงมาได้ แต่พอเป็นเลขคี่มันจะไม่มีทางคิดที่แบบเขาเรียกว่ามันพอดีกันได้ มันจะเกิดการเขาเรียกว่า ไม่เท่ากัน ซึ่งในเคสนี้เนี่ยมันจึงทำให้เกิดเขาเรียกว่าเสียงข้างมากขึ้นมานะครับ ก็คือเสียงข้างมากก็คือเป็น 2 ก็คือพูดง่าย 3 เสียงข้างมากคือ 2 หมายความว่าไงครับ หมายความว่าถ้าเกิดมันตายไปตัวหนึ่งแต่ยังมีเสียงข้างมากอยู่ 2 ซึ่งเสียงข้างมากก็จะทำการเขาเรียกโหวตว่าใครจะเป็น member ก็คือพูดง่ายไอ้2ตัวเนี่ยสามารถโหวตกันเองได้ว่าใครควรจะเป็น primary ไม่ใช่ member นะครับ ใครจะเป็น primary อันนี้ก็คือเรียกว่าเป็นหลักการของ majority ซึ่งถ้าเกิดผลโหวตของมันเนี่ยเพราะในค่าโหวตของทุกคนเนี่ยมีค่าเท่ากันหนึ่งก็คืออารมณ์เหมือนสวทุกคนเนี่ยมีแค่1คะแนนเสียงถูกต้องป่ะนะครับ มันจะมีค่าอีกค่าหนึ่งครับทุก node จะมีค่าตัวหนึ่ง priority priority ก็คืออารมณ์เหมือนกับเขาเรียกลำดับชั้นแล้วกัน เอาละทุกคนอาจจะโหวตได้ แต่ถ้าเกิดโหวตมาแล้วเนี่ยโหวตมันเท่ากัน เขาจะเช็คต่อว่า priority คนไหนเขาเรียกว่าเยอะกว่านะครับ ซึ่งโดยปกติก็จะ set priority แต่ละคนไม่เท่ากันนะครับ เรียงตามระดับเขาเรียกว่าความพร้อมของเซิร์ฟเวอร์นะครับ หรือถ้าเกิด priority มันเซตเท่ากันอีก ระบบจะทำการเช็คจากตัวที่ว่า off time หรือ operation time นะครับว่าตัวไหนเนี่ยนะครับที่เขาเรียกว่าเป็นตัว run ตัวสุดท้าย หรือพูดง่ายคือตัวไหนที่เป็นตัวเก็บข้อมูล หรือทำการ backup ข้อมูลล่าสุด เขาจะทำการแต่งตั้งตัวนั้นเป็นตัว primary นั่นเอง เอาล่ะคราวนี้พอ 3 ปุ๊บ ก็คือตายที่ 1 พอมาเป็น 4 ล่ะ เรามีผู้โหวตหรือ member 4 ตัวให้มองง่ายๆนะครับ คือเรามี 4 เซิร์ฟเวอร์นะครับเรารู้สึกว่าการที่เราเพิ่มเซิร์ฟเวอร์มาเนี่ย มันน่าจะทำให้ระบบเนี่ยมันทนทานขึ้นใช่ไหมแต่ก็บอกแล้วเลขคู่มันไม่ใช่อย่างนั้นครับ เมื่อมันเป็นเลขคู่นะครับ majority คือเสียงข้างมากของ 4 คืออะไร ก็คือ 3 เพราะไม่ใช่ 2 แน่นอน 2 คือมันเท่ากัน ถูกต้องไหมมันเท่ากันอ่ะพูดง่ายๆคือ 2 มันเท่ากัน ดังนั้นมันจึงคงตายได้อะไรตายได้แค่ 1 ถูกต้องไหมครับเพราะคุณนึกภาพว่าถ้าเกิดคุณตาย 2 มันก็เหลือแค่ 2 ถูกต้องไหมถ้าคุณตาย 2 เหลือแค่ 2 แล้วมันจะโหวตยังไงอ่ะคืออารมณ์แบบมันไม่ใช่เสียงข้างมาก เพราะมันตายไป2อ่ะไอ้ที่รอดเดียว2มันจะไม่เสียงข้างมากนั้นเสียงข้างมากคือมันต้องเป็นลักษณะสมการนี้ครับ คือจำนวนทั้งหมดหารด้วย2แล้วบวกด้วย1ก็คือพูดง่ายๆมันต้องเป็นเลขอะไรต้องเป็นเลขคี่นะครับ ซึ่งในกรณีนี้นี่คือถ้าเกิดเป็นเขาเรียกว่าเลขคี่เช่น 4 หรือ 6 คุณจะเห็นว่ามันนี่ประโยชน์เลย เพราะความสามารถในการทนทานมันไม่ได้เพิ่มขึ้น ที่หนำซ้ำนะครับ มันกลับแย่ลงด้วย มันแย่ลงไงเดี๋ยวจะอธิบายให้ฟังนะครับ อันนี้สำคัญ เอาละมาดูกัน 4 เสียงข้างมากคือ 3 4ลบ3เหลือ1นั่นคือตายได้แค่ 1 แต่พอเป็น 5 ปุ๊บนะครับ ก็คือเสียงข้างมากของ 5 ก็คือ 3 ขึ้นไปถูกต้องป่ะพอมี 3 node ขึ้นไปก็ถือว่าเสียงข้างมากอันนั้นมันตายที่ 2 คือตายไปตัวหนึ่งแล้วยังไม่เป็นไร แต่ถ้าเกิดตายตัวหนึ่งเมื่อไหร่ปุ๊บนะครับ ก็ยังไม่เป็นไรนะ แต่ถ้าเกิดตาย 3 ตัวปุ๊บเนี่ย ตัว majority หรือที่มันเพื่อ minimum majority เนี่ย มันไม่ได้ละนะครับ มันก็เมื่อตายได้แค่2นะครับ ตายได้แค่ 2 พอมาเป็น 6 เสียงข้างมากของ 6 คืออะไรก็คือ 4 ดังนั้นพูดง่ายๆคือมันก็ยังคงตายเท่าเดิม ดังนั้นเนี่ยนะครับเขาจึงไม่ค่อยแนะนำว่าให้เป็นเลขคู่ เพราะมันไม่มีประโยชน์ที่คุณจะเป็นเลขคู่ นะครับ อย่าง 7 นะครับ อย่างแรกก่อนของ Mongo นะปัจจุบันเนี่ยนะครับตัวที่สามารถโหวตได้เนี่ยจะมีได้ไม่เกิน 7 ตัวนะครับ ถ้าคุณเซตโหวตเป็น 1 เป็น 1 เป็น 1 นะครับ ทุกตัวเลยเมื่อคุณมีอยู่1,000ตัว คุณเซตโหวตเป็น 1 ทุกพันตัวเนี่ยมันยังไงก็ไม่ได้ มันก็จะเลือกเพียงแค่ 7 ตัว ซึ่งผมอาจจะไม่สามารถที่จะตอบได้ชัดเจนว่ามันจะเลือกตัวไหนนี่ผมก็ไม่รู้เหมือนกัน แต่ตามกฎแล้วเนี่ย มันจะไม่สามารถมีตัว member ที่สามารถโหวตได้เกิน 7 ตัวนั้นคุณก็ต้องเซตเองว่าตัวไหนเนี่ยที่จะมีโหวต มีเสียงโหวตได้นะครับหรือเพื่อให้โหวตมีค่าเป็น 1 ขึ้นไป นอกนั้นต้องเซตเป็น0นะครับไม่มีสิทธิ์โหวตนะครับ แล้วคุณอาจจะตั้งคำถามว่าเอ๊ะในเมื่อมันไม่มีสิทธิ์โหวตนั่นน่ะ แล้วเราจะเพิ่มมันขึ้นมาทำไม ในเคสนี้คือเราจะเพิ่มมาขึ้นมาเพื่อจะให้มันเป็นฐานะของตัว backup หรือเพิ่มมันขึ้นมาในฐานะของรองรับการ read บางทีคุณต้องการจะ query คุณต้องการกระจายการ query ไปยัง node ต่างๆ แต่คุณบอกว่า node เราเนี่ยไม่สามารถจะเขียนและอ่านได้นะครับพูดง่าย นั่นเนี่ยนะครับก็คือตัวที่จะเขียนและอ่านได้เนี่ยจะมีได้ไม่เกิน 7 ตัวเท่านั้น คราวนี้เรามาดูกันต่อนิดหนึ่งนะครับ มาดูกันต่อที่ว่าถ้านะครับถ้า ผมบอกว่าเฮ้ยผมต้องการเพิ่ม node ขึ้นมา 4 ตัวนะครับเพื่อจะให้ตัวที่4เนี่ยนะครับมาเป็นตัว backup แล้วกัน ผมไม่ได้กะให้มันแบบมาโหวตอะไรไม่ได้กะเป็น primary หรอกนะครับหรือถ้าแบบไม่ไหวจริงๆก็เป็น primary ก็ได้นะครับ คราวนี้มาดูนะมีผลเสียยังไงเป็นเลขคู่ นะครับ อย่างแรกก่อนนะครับ ของเดิมคุณมี 3 คุณเพิ่มมา 4 อันนั้นความสามารถในการทนทานของคุณเนี่ย ก็ยังคงแค่ 1 คราวนี้ให้คุณนึกสถานการณ์นะครับว่าไอ้ตัวที่ 4 คุณเพิ่มขึ้นมาเนี่ยคุณอาจจะเอา PC มาทำก็ได้ เพื่อทำการเอามา backup ถูกต้องป่ะ แล้วคุณก็อาจจะให้ทุกคนมาใช้ PC นี้ในฐานะของเครื่องเซิร์ฟเวอร์ UAT เพื่อทดลองนู่นทดลองนี่ ประเด็นคือบางทีเนื่องจากว่าคุณให้ความสำคัญกับมันต่ำคุณก็จะปิด shutdown ตอนเย็น โอเคป่ะ ปิด shutdown มันตอนเย็น พอคุณปิด shutdown มันปุ๊บ เนื่องจากว่ามันเป็นอะไรครับ node หนึ่งที่มองว่า เป็น node ที่สามารถโหวตได้ เมื่อคุณ shutdown มันปุ๊บ แปลว่ามันไป ถูกต้องป่ะ ดังนั้นคุณจะเสียอะไรครับ คุณจะเสียสิทธิ์นะครับ ในการที่ระบบล่มไปแล้ว 1 ตัว พูดง่ายคือถ้าอีกตัวหนึ่งล่มไม่ได้นะครับ ระบบคุณจะล่มทันทีนะครับคำว่าระบบล่มก็คือจะไม่มี primary ระบบคุณจะไม่สามารถ read write ได้ จะได้เพียงแค่ read นะครับ ดังนั้นเนี่ย ถ้าคุณมองดีๆก็คือการที่คุณเพิ่มเข้าไปเนี่ย มันมีผลร้ายนะครับ เพิ่มเข้าไป แต่ว่า ถ้าเกิดคุณเพิ่มเข้าไปในฐานะที่คุณเซตโหวตตัวนี้เป็น0คือพูดง่ายๆไม่มีสิทธิ์โหวตอย่างเงี้ยไม่มีผลร้าย ต่อให้มัน down ไปก็จะไม่มีผลนะครับกับตรงนี้ แต่ถ้าเกิดคุณเซตให้มันเป็นตัวที่ มีค่าโหวตเป็นละ เป็น 1 ด้วยนะครับก็คือค่าโหวตเป็น 1 ด้วยตัวเนี้ยเซตตัวเลขคู่เนี่ยมีค่าโหวตเป็น 1 ด้วย มันจะเกิดผลร้ายครับ คือถ้าเกิดคุณจะมีวางแผนไว้ว่าตัวเนี้ยเอาไว้แค่ backup นะ ไม่ทำอย่างอื่น นะครับ คุณจะต้องเซตโหวตให้มันมีค่าเป็น0ซึ่งมันมีวิธีการเซตอยู่นะครับ เรื่องการ config เนี่ยพวกเนี้ยนะครับไม่ใช่ตัวนี้อยู่นี่แถวนี้นะครับ เนี่ยมันก็จะเป็นค่า config member แล้วก็ dot vote ให้เท่ากับ0แค่นั้นเองนะครับ ก็คือเหมือนกับระบุว่าไอ้ member ตัวเนี้ยให้มีไม่มีสิทธิ์โหวต อย่างเงี้ยโอเค คุณเพิ่มเป็นเลขคู่ได้ก็คือตัวคู่คุณเนี่ยจะไม่มีสิทธิ์โหวตแต่ถ้าเกิดคุณให้ไม่มีสิทธิ์โหวตเมื่อไหร่ปุ๊บ คุณต้องนึกภาพว่าเหมือนคุณเพิ่มความเสี่ยงมันขึ้นมา ถ้าเกิดมันตาย ถ้ามันตายก็คือคุณก็เสียสิทธิ์ในการที่ระบบจะตายไปแล้วหนึ่งตัว ซึ่งหมายความว่ามันจะอะไรครับ ไม่สามารถตายอีกได้ดังนั้นตัวที่ 4 ที่จะเพิ่มขึ้นมาเนี่ย มันเหมือนกับไม่ ถ้าคุณเพิ่มมาในฐานะโหวตไม่มีข้อดีเลย มีแต่ข้อเสียนะครับเพราะว่า มันเหมือนกับ เขาเรียกเพิ่มโอกาสที่ระบบคุณจะล่มมากขึ้น เพราะการที่มีมัน ไม่ได้ทำให้ระบบทนทานมากขึ้น แต่การที่มีมัน ถ้ามันล่มตัวหนึ่งและอีกตัวหนึ่งล่มด้วยไปเลย คือมันไม่มีประโยชน์อะไรนะครับ มันไม่มีประโยชน์ มันมีแต่โทษมากขึ้น ดังนั้นถ้ามองกันจริงๆ ก็คือ เราจึงไม่ควรเซตเจ้าตัวเขาเรียก number of vote member ให้มีเป็นเลขคู่เองนะครับ ในคลิปนี้ไฮไลท์มันคือตรงนี้แหละนะครับ ที่อยากจะบอกว่า เออ เฮ้ย บางทีเราไม่ค่อยเข้าใจไอ้คำศัพท์ที่ชื่อว่า majority นะครับ หรือเสียงค่อนข้างมากคอนเซปต์นะครับ ตัวผมเองเนี่ยแหละไม่เข้าใจนะครับ จนผมจะต้องมีประสบการณ์ในการพอดีผมต้องทำการย้ายเซิร์ฟเวอร์ย้ายอะไรพวกเนี้ยแล้วผมก็ต้องทำการเตรียมความพร้อมทุกอย่างเลยนะครับ ก็ นั่นแหละนะครับ จริงๆก็เดี๋ยวผมก็คงจะอัดคลิปนะครับ เพื่อมาเขาเรียกว่าให้ความรู้กับทีมงานผม แล้วก็เป็นการ เหมือนกับโน้ตตัวผมเองด้วยนะครับ เอาละถ้าเกิดคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์ยังไงนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ หรือถ้าเกิดอยากจะมาเยี่ยมชมหลักสูตรของผมนะครับ หรือผลิตภัณฑ์ของผมนะครับ ก็คือผมก็จะมีเขาเรียกว่าเว็บไซต์นะครับ ที่เป็นเว็บไซต์ เขาเรียกว่าไง อบรมผมนะครับคือ codemobiles.com นะครับ แล้วก็ผมก็จะมีเขาเรียกว่า เจ้าตัว เว็บไซต์ POSPOS นะครับ POSPOS.co นะครับผมขออนุญาตเข้าจากลิงก์นี้แล้วกัน นะครับ POSPOS นะครับ co โอเคไหมครับ อันนี้ก็จะเป็นเว็บไซต์นะครับที่เขาเรียกว่า เหมือนกับ เขาเรียกว่า เป็นเว็บไซต์ระบบ POS แล้วกัน เป็นระบบ POS ของผมนะครับ เป็นระบบ point of sale ผมทำแอปพลิเคชันเกี่ยวกับ point of sale นะครับ ก็อันนี้ก็สามารถถ้าเกิดสนใจระบบ point of sale ก็สามารถเข้ามาอุดหนุนกันได้นะครับ โอเค ในคลิปนี้คงเท่านี้แล้วกันนะครับ ยังไงก็ถ้าเกิด ถูกใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์ได้กัน ขอบคุณครับ สวัสดีครับ